สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Great Star Art Show ค่ะ แล้ววันนี้นะคะโยมาอยู่ที่ Maddot Art Space นะคะกับสองผู้ยิ่งใหญ่แห่งวงการศิลปะค่ะ อาจารย์ปัญญาวิจิตรธนสารนะคะและพี่หน่องนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณโย
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดี
ธวัชชัยสม
สวัสดี
ครับ
พงษ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะคะพี่หน่องรีบปล่อยผมเลยอะ
<laughs>
วันนี้เนี่ยโยมาที่นี่เพื่อที่จะมาชม
อืม
ครับ
นิทรรศการซึ่งบอกว่าเป็นนิทรรศการครั้งยิ่งใหญ่ที่เคยจัดแสดงที่เวนิส เบียนนาเล่มาแล้วนะคะ
ครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจำได้นะคะว่าโยเคยถ่ายสัมภาษณ์เทปนี้มาแล้ว
อืม
นะตอนที่จัดแสดงตอนที่กำลังจะเอานำไปแสดงที่ต่างประเทศ
ครับ ฮะ
แต่ครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งที่มาแสดงที่ประเทศไทย
ครับ
ครับ
ก่อนอื่นเลยพี่หน่องพูดถึงในเรื่องของนิทรรศการครั้งนี้หน่อยค่ะ
อืม ครับนิทรรศการครั้งนี้ ยังใช้ชื่อเดิมคือ
ค่ะ
โลกยังคงหมุนไปนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นนิทรรศการที่เคยเอาไปนำแสดงที่เวนิสเบียนนาเล่ที่ศาลาไทย
ค่ะ
นะครับแต่ในครั้งนั้นเนี่ยมีข้อจำกัดนิดนึงเนื่องจากสถานที่เนี่ย
ค่ะ
ที่เวนิสเนี่ยมันไม่ได้กว้างขวางมากนะฮะแล้วก็ศิลปินเนี่ยยังมีงานบางชิ้นที่เราไม่สามารถจะเอาไปแสดงที่นั่นได้หมด
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็แต่ว่าพอเอากลับมาที่เมืองไทยเนี่ย
ค่ะ
เราจัดนิทรรศการโลกยังคงหมุนไปแต่ว่ามีชิ้นงานที่เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
อีกประมาณ 20% ของนิทรรศการที่เวนิส
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย นิทรรศการที่จัดที่ Maddot เนี่ยพยายามจำลองแล้วก็สร้างความเป็นไปได้ให้คล้ายคลึงกับที่พาราดิโซที่อิตาลีให้มากที่สุดนะฮะและงานทุกชิ้นที่ไปที่นั่นเนี่ยก็นำมาจัดแสดงที่นี่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังเติมชิ้นที่ยังขาดหายไปจากอิตาลีประมาณ 20%
ค่ะ
นะของศิลปินทุกท่าน
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อเรามา ชมนิทรรศการโลกยังคงหมุนไปเนี่ย
ค่ะ
ฉบับที่แสดงที่ Maddot เนี่ยจะได้ดูภาพรวมที่เต็มจริงๆของนิทรรศการโลกยังคงหมุนไปครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้เราอยู่ตรงหน้างานสักงานหนึ่งก่อนดีกว่านะคะ
ครับ
ครับ
ของงานนี้เป็นงานของ
คุณกฤษงาม
อังกฤษ
กฤตงามสมนะ
สม นะ
ใหญ่มากเลยค่ะ คืองานชิ้นนี้นี่ได้แนวความคิดยังไงบ้างคะพี่หน่อง
ชิ้นนี้มัน เราต้องย้อนกลับไปที่คอนเซปต์ของงานก่อน
ค่ะ
คอนเซปต์ของเราเนี่ย ว่าด้วยเรื่องเล่าความจริงแล้วก็ประวัติศาสตร์นะฮะคุณกฤษเนี่ย
ค่ะ
นำทำสร้างงานชิ้นนี้ชื่อกันทกะ
กันทกะ
ตอนนั้นแหละ
พระกันทกะของพระพุทธเจ้า
ครับ
ใช่ครับ
เจ้าชายตอนครับครับ
ตอนที่ท่านหนีออกมาจากวังใช่ไหมคะ
ใช่ครับโดย
ฮะ
ค่ะ
ศิลปินมองว่า เป็นส่วนของ ที่เป็นความจริงด้วย
ค่ะ
แล้วก็ศิลปินมีความเชื่อว่ามันเป็นเรื่องเล่าแล้วก็ความเชื่อของศิลปินเนี่ยเขาเชื่อว่า
ค่ะ
ม้าคันธกะนี่แหละเป็นสะพานทำให้พระองค์ท่านเนี่ยข้ามจากโลกทางโลกียะไปสู่โลกุตระ
โลกียะ ค่ะ
ศิลปินสนใจมากๆแล้วก็ผมคิดว่าที่อิตาลีเราก็วางงานชิ้นนี้ไว้ข้างนอก
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้เรียกว่าเหมือนเปิดประเด็นไปก่อน
ค่ะ
เพราะว่าผมเชื่อว่าทางตัว สัญลักษณ์ของงานชิ้นนี้กำลังสื่อถึงบางสิ่งบางอย่าง
ค่ะ
การเกิดขึ้นของพุทธศาสนา
ค่ะ
ซึ่งพูดถึงเรื่องความเท่าเทียมกันของมนุษย์คิดว่าน่าจะครั้งแรกๆของโลกด้วยซ้ำไป
ค่ะ
นะครับ
คราวนี้ว่า จุดเด่นของงาน
ครับ
นะคะของกฤษนะคะที่พี่หน่องเลือกเขามาเป็นอีกหนึ่งในต้องบอกว่าเป็นศิลปินสาวผู้กล้า <laughs> ตัวแทนประเทศไทยในครั้งนั้นนะคะ
คืองานของกฤษเนี่ยหนึ่งเนี่ยผมชอบลักษณะงานของเขาคือไม่ว่าเขาจับประเด็นอะไรเนี่ย
ค่ะ
ชิ้นงานของเขาเนี่ยจะมีความสนุก
อือหือ
แล้วก็มีความเป็นมุมมองของเด็ก
ค่ะ
ที่กำลังสร้างงานแล้วก็การเข้าถึงงานของกฤษเนี่ย ง่ายๆแต่ว่ามีเนื้อหาสาระที่ซ่อนอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะส่วนของอาจารย์ปัญญาเนี่ย คือที่ข้อสำคัญคือท่านเองก็เป็นศิลปินคนแรกคนสำคัญที่ทำเรื่องไทยศิลปะไทยร่วมสมัย
ค่ะ
ไทยแนวประเพณีร่วมสมัยเป็นหัวหอกเลยคู่กับอาจารย์เฉลิมชัยมาตั้งแต่ต้น
ค่ะ
ส่วนอาจารย์ สมศักดิ์เนี่ยท่านก็ทำแอฟแฟกมาท่านได้มีโอกาสไปเรียนที่ญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องแอฟแฟกแล้วข้อสำคัญที่ท้าทายมากๆคือสิ่งหนึ่งที่
ค่ะ
หน้าที่ของภัณฑารักษ์คือทำสิ่งที่ผสมผสานกันให้ยากที่สุดนี่แหละแล้วก็ทำยังไงให้มันเข้ากัน
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่า3ศิลปินเนี่ยเป็นโจทย์สำคัญที่ภัณฑารักษ์ต้องทำงานหนักครับผม
ค่ะ คราวนี้ว่าอย่างของอาจารย์ปัญญาเนี่ยอาจารย์นั่งอยู่ตรงนี้ยืนดูอยู่ตรงนี้แล้วนะคะอย่างนี้ค่ะอย่างงานของกฤษนะคะ
ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับผลงานของกฤษเขาในฐานะอาจารย์เป็นถือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการเลยค่ะ
ครับคือผมก็ต้องชื่นชมว่าธวัชชัยเขาทำ หน้าที่เป็น curator ที่สมบูรณ์แบบนั่นก็คือต้องสามารถที่จะจับศิลปิน3คนที่มีความแตกต่างหลากหลายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ให้มา เชื่อมต่อในงานของแต่ละคน
อือฮึ
ในเรื่องเดียวกันให้ได้
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ curator จะต้องคิด และมองเห็นประเด็นที่เราอยากนำเสนอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นงานของกฤษนี่เขาก็ถือว่าเป็นศิลปินรุ่นใหม่
ค่ะ
ที่ถามถึงธวัชชัยเหมือนกันก็จะเลือกศิลปิน3คนที่มี วัยวุฒิแล้วก็ช่วงเวลาการทำงานศิลปะที่แตกต่างกัน แล้วถือว่ากฤษเป็นศิลปินรุ่นใหม่ที่น่าจับตามอง
ค่ะ
ด้วยลักษณะของงานที่ มีเรื่องเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
การใช้วัสดุ ที่เราไม่เคยชินกับงานการทำงานศิลปะของเราเนี่ยใช้วัสดุใหม่ๆว่าเป็นเรื่องอะคริลิกเรื่องพลาสติกหรือรูปทรงหรือเนื้อหาในงานก็แล้วแต่เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่กฤษก็เป็น
อือฮึ
ศิลปินรุ่นใหม่ที่น่าจับตามองคนหนึ่ง
ค่ะ
ก็เลยเป็นเหตุที่ หนึ่งในศิลปินทั้ง3คนที่เข้ามาอยู่ในงานนี้ครับ
ค่ะ
นะ
แต่เดี๋ยวในช่วงหน้านะคะพูดซะอย่างนี้แล้วเราต้องติดตามไปชมนะคะว่าจะมีผลงานชิ้นไหนและเด็ดขนาดไหนแต่ต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ Guest Star Art Show ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Guest Star Art Show ค่ะเสียงโยนเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเร่ง speed เสียงได้ค่ะอาจารย์
ฮะ
คราวนี้นี่ตอนนี้นี่เรามาอยู่ในห้องนิทรรศการใช่ไหมคะคงจะ
ครับ
ครับ
ต้องพูดถึงงานนิดนึง
ครับ
นะคะเอาชิ้นนี้ก่อนดีไหมคะ
ก็ได้ครับเดี๋ยวขอพูดภาพรวมนิดหนึ่งคือ
ฮะ
อ่าฮะ
ครับ
ในพื้นที่ของ Maddot เนี่ยแบ่งเป็น2โซน
ค่ะ ค่ะ
โซนนี้เมื่อเราเข้าเมื่อเราเดินผ่านมาไอชิ้นงานของคุณกฤษแล้วเข้ามาในห้องนี้จะมีงานของทั้ง3คน
อือฮึ ค่ะ อ๋อจะเป็นการรวมงานของทั้งสามท่าน
นะ ครับ ซึ่งห้องนี้เนี่ยจะมีลักษณะเด่นก็คือยังมีงานชุดที่ไม่ได้นำไปที่เวนิส
ค่ะ
ฮะครับ
เรานำมาเสนอขึ้นมาก่อน
ฮะครับ
ค่ะค่ะ
นะซึ่งมีผลงานของอาจารย์ปัญญาและก็ของกฤษด้วยเดี๋ยวจะให้อาจารย์ปัญญาพูดถึงงานชิ้นที่ไม่ได้เอาไปครับ
ค่ะ ได้เลย
ครับ
สองสามชิ้นนี้ครับ
ค่ะ
ครับฮะ
ที่นี่ค่ะอาจารย์
ชิ้นนี้ก็เป็นงานชิ้นหนึ่งคืองานที่แสดงที่เวนิสเบียนนาเล่ในส่วนตัวผมเองหรือศิลปินท่านอื่นๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็ได้ สนทนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่า เราจะทำงานที่ คนไทยอาจจะยังไม่เคยเห็นงานเราที่เป็นปกติหรือว่าไม่เป็นปกติทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
งานชิ้นนี้เป็นงานชิ้นหนึ่งที่ผม ใช้ งานใช้เปลี่ยนลักษณะงานของตัวเองจากงาน 3มิติให้เป็น2มิติ
ค่ะ สองมิติ
นะหรือเปลี่ยนเทคนิคจาก ภาพพิมพ์ให้เป็นเทคนิค painting ซึ่งผมก็พยายามที่จะสลับ
ค่ะ
เทคนิคในการทำงานเพื่อให้มิติในงานของเรานี่เป็นลักษณะใหม่ ชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นหนึ่งที่เป็นมุมมองที่
ค่ะ
งานจริงก็เป็นงานที่เรามี ประติมากรรมตั้งอยู่ข้างในหอไตรซึ่ง
ค่ะ
คนเข้าไปดูก็จะเป็นเข้าไปอยู่ในงานที่เป็น3มิติ
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันผมก็ดึงงาน3มิติกลับมาเป็น2มิติแต่ใน2มิติผมก็ยังเล่น
ค่ะ
step ระหว่างงาน2ชิ้นเนี่ย
อือฮึ
ให้มี step ให้มีระยะแตกต่างกันนิดหนึ่งครับฮะ แล้วก็เล่นกับโครงสร้างที่เป็นฝาผนัง
ค่ะ
ครับ
คราวนี้ว่าอย่างพอเลื่อนมาถึงงานชิ้นนี้ล่ะคะอาจารย์
ครับ งานชิ้นนี้ครับ
เห็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยู่เรื่องของเงาที่อยู่ด้านหลังเพราะฉะนั้นยุทธการขอ
ครับ
ต้องคุยกับศิลปิน
เปลี่ยนค่ะ
ฮะ
ขอเปลี่ยนโซนอาจารย์คะช่วยอธิบายหน่อย
ฮะครับ เพราะ ไอตัว ที่เราเห็นตรงนี้ก็เป็นประติมากรรมหรืองานที่เป็นสามมิติซึ่งเราก็ เล่นกับผนัง ซึ่งจะมีเงาที่ตกทอด มันก็ให้เห็นความเป็นสองมิติกับความเป็นสามมิติที่มันมีบริบทที่เกี่ยวข้องกันฮะจากงาน
ค่ะ ค่ะ
สองมิติที่เป็นเงาเนี่ยมันก็มีเนื้อหามีบริบทที่พูดถึงในเรื่องของ ประวัติศาสตร์ที่มันผ่านมาแล้วฮะเพราะงานชิ้นนี้ตัวหลักก็คืองานตัวที่ข้างบนเล็กๆที่
ค่ะ
ผมเรียกว่าเป็น Dragon Fox นะครับฮะ
อ๋อจากการสอบ
ตอนนี้เราก็เอางานสองมิติมาเล่นกับสามมิติแล้วพูดถึงบริบทที่มันเกิดขึ้น ในประวัติศาสตร์ฮะครับเพราะฉะนั้นในตัว
ค่ะ
portrait ของผมนี่ก็เป็นเรื่องของความเป็นจริงแต่ว่าตัว
ค่ะ
Dragon Fox เป็นสัญลักษณ์ที่พูดถึง สุนทรพจน์หรือสิ่งที่เป็นทัศนคติในความเชื่อในประวัติศาสตร์
ค่ะ
ครับ
แล้วชิ้นต่อไปล่ะคะพี่หน่องนำเสนอชิ้นไหน
ชิ้นก็เป็นของอาจารย์ปัญญาต่ออีกชิ้นหนึ่งชิ้นนี้
ครับ
อ๋อ
เนี่ย
ครับ
ได้เอาไปที่เวนิสด้วยนะฮะ
ครับฮะ
แล้วก็เดี๋ยวจะให้อาจารย์ปัญญาพูดถึงเนื้อหานิดหนึ่งนะครับของแคปชั่นของแล้วก็รูปทรงแล้วก็เนื้อหาของงาน
ครับ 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 เพราะฉะนั้น concept ของสาไทยที่พูดถึงโลกที่กำลังหมุนไปเนี่ยเราจะไม่ได้พูดถึงความเป็นไทยอย่างเดียว
ค่ะ
ความเป็นไทยที่อยู่ในบริบทของโลกเนี่ยที่มันกำลังเปลี่ยนไป มันก็อยู่ในงานของแต่ละชิ้นของศิลปินชิ้นนี้ผมใช้การหล่อมาจาก แท่นบูชาของศาสนาคริสต์ซึ่งเป็นงานแกะไม้
ค่ะ
ที่มีอยู่ฮะ ที่ผมใช้แท่นบูชาของงานศาสนาคริสต์ และเป็นศิลปะของทางยุโรปเนี่ย
ค่ะ
เอามาเกี่ยวข้องกับความเป็นไทย ว่ามันมีเนื้อหาที่มันจะเชื่อมโยงหรือมีสถานการณ์ที่ มันจะตอบโต้กันอย่างไรแต่ข้างในที่ผมจะทำเป็นตัวหนังสือให้
ค่ะ
นอกจากแท่นบูชาแล้วก็จะพูดถึงความเชื่อ อันเก่าที่เป็นเรื่องของศาสนากับความเชื่ออันใหม่ที่เป็นเรื่องของสถานการณ์เหตุการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ ค่ะ
ผมใช้ตัวหนังสือที่เราแกะสลักซ้อนกันสองด้านฮะ ด้านหนึ่งจะพูดถึง ตัวหนังสือที่พูดถึงว่า อำนาจเป็นใหญ่ในโลกครับ
ค่ะ
แต่อีกด้านหนึ่งอันนี้เป็นความคิดเป็นทัศนคติของความเชื่อของทางยุโรป
ค่ะ
แต่ความเชื่อของคนทางตอนออกเขาเชื่อว่าอิสรภาพเป็นใหญ่ในตัวเอง
อืม
เนี่ยเอาความทัศนคติความเชื่อสองอันนี้มาผสมผสานกันครับเพื่อให้คนในปัจจุบันมองว่า
อืม ค่ะ
ความเชื่ออันไหนหรือว่าสุนทรพจน์อันไหนที่พูดถึงเนี่ย มันให้ คุณค่าหรือให้ประโยชน์กับชีวิตของเราได้มากกว่ากันครับ
ค่ะ ค่ะ
สองชิ้นนี้ก็มันก็ล้อกัน
ก็เนี่ยก็ตอบโต้กัน
ล้อกันจริงๆนะคะ
ก็จะต่อเลย
ครับตอนที่ไปอยู่ที่นู่นเราก็วางให้มันล้อเลียนกัน
แล้วเป็นยังไงบ้างคะตอนที่นำชิ้นนี้ไปยังต่างประเทศค่ะ
ก็จริงๆก็ได้รับคำชื่นชม
ค่ะ
นะฮะในแง่ของเรียกว่าผมยังเชื่อว่าสิ่งที่ผมคุยกับอาจารย์ปัญญาในเรื่อง
ครับ
ค่ะ
ที่ว่าไอ้ความใหม่อ่ะมันเกิดจากว่าที่เขาไม่เคยเห็น
ครับ
ค่ะ
ครับ
และเขาได้มีโอกาสฟังไอ้เรื่องราวที่อยู่ข้างหลัง
ค่ะ
นะมันเลยทำให้ศาลาไทยมีชีวิตชีวาขึ้นในปีที่ผ่านมาครับผม
ครับ ครับ ฮะ
ค่ะสุดยอดเลยค่ะคุณผู้ชมคะแต่นะคะเดี๋ยวในช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อเพราะ
ครับ
ครับ
ยังไม่จบแค่นี้ยังมีงานมากมายที่ต้องพูดคุยแต่ต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ
ครับ ครับ
Guest Star Art Show ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Guest Star Art Show ค่ะคราวนี้ว่าเรามาชมกันต่อดีกว่านะคะตรงนี้นี่อันนี้ของกิจแน่เลยอ่ะ
ครับ
ครับอันนี้งานของกฤษ
ครับใช่ครับ
ฉันทำอย่างนี้
งานผม
ครับ
เนี่ยชอบจังเลยหมุนอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
คือชิ้นนี้เขาเนื่องจากว่าตอนที่เราไปอยู่ที่เวนิสเนี่ยอยู่กันเป็นเดือน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวของศิลปินเนี่ย
ครับ
พอเราได้เข้าไปปรับปรุงพื้นที่เพื่อที่จะติดตั้งงาน
อือหือ ค่ะ
ตอนนั้นศิลปินรู้สึกชื่นชมพาราดิโซไอ
ค่ะ
อืม
ตัวที่แสดงงานชื่อก็ดีมากแล้วก็อยู่ใน
ค่ะ
location ที่อยู่ติดกับน้ำ
เหมาะมาก
ค่ะ
ครับ
ซึ่งศิลปินพอใจมากแล้วตอนนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าศาลาไทยเนี่ยมันอยู่หน้า ของสวนเจียดินีเลย
ค่ะ
ทุกคนเนี่ยการเคลื่อนไหวมันจะเยอะมาก
อือหือ
และตอนนั้นนะศิลปินพอเขามีความมุ่งมั่นว่าถ้าเขากลับมาจากเมืองไทยเขาจะสร้างงานขึ้นมาชิ้นหนึ่งที่เกี่ยวกับ
อ่า ฮะ
พาราดิโซคือพื้นที่ที่ศาลาไทยในเวนิสนะชิ้นนี้ก็เลยถูกสร้างขึ้นหลังจากที่กลับมาจาก
ครับ
ค่ะ
เวนิสครับผม
ค่ะ
ชิ้นนี้น่าจะทำต่อจากชิ้นที่ชื่อว่าประวัติศาสตร์ซึ่งเป็นเรื่องความเชื่อมโยงระหว่างไทยกับอิตาลีฮะ
ที่ประวัติศาสตร์
ค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวชุดนั้นชิ้นนั้นเดี๋ยวจะ
ฮะ
เดี๋ยวไปดู
พาไปดู
ครับ
นะคะ
ครับ
ฮะ
อันนี้เลย
ครับ
อันนี้เลยของอาจารย์สมศักดิ์ชาวนะคะ
ครับ
ได้ฮะ
แม่นาค
ครับ
ใช่ไหมคะ
จริงๆชิ้นนี้ก็ขยายความมาจากชิ้นที่เอาไปแสดงที่เวนิ
ค่ะ
ครับ
สนะฮะทั้งสองชิ้นนะฮะชิ้นหนึ่งก็ทำที่เกี่ยวเรื่องกับช่วง period ของสงครามโลกครั้งที่สอง
ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยพวก ทหารต่างชาติเนี่ยมาเสียชีวิตที่เมืองไทยเยอะนะเดี๋ยวเราไปดูชิ้นงานตรงนั้นแล้วก็เดี๋ยว
ครับ
ค่ะ
ผมจะเล่าให้ฟังอีกที
ค่ะป่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยดีไหมคะไป
ครับ
ครับ
ดูกันค่ะ
ฮะครับ
ค่ะตอนนี้นี่เรามาอยู่หน้างานของอาจารย์ปัญญาอีกหนึ่งชิ้นใช่ไหมคะพี่หลองเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่ามันสอดคล้องกับงานของกฤษยังไงบ้าง
ครับฮะ
ครับตอนนั้นเนี่ยพอเราวางไว้ว่าเมื่อคนเดินเข้ามา
ค่ะ
เจองานชื่อกันทกะ
ค่ะ
แล้วก็พอจะเห็น ชิ้นนี้ที่จะมี
อือฮึ
dialogue กันมีการสื่อสารกันนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ชิ้นนี้เพลินศิลปินคือทางอาจารย์ปัญญาเนี่ยทำเกี่ยวกับเรื่องพระพุทธเจ้าห้าพระองค์องค์ที่ 5ฮะ
ฮะห้าพระองค์ ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้อาจารย์พูดถึง
ค่ะ
ครับ
งานชิ้นนี้
ทีนี้มันจริงจริงๆแล้วเป็นงานชิ้นหนึ่งที่ผมทำ ขึ้นไว้ก่อนแล้วฮะที่จะมาแสดงเวนิสเบียนนาเล่
ค่ะ อือฮึ
เพราะว่างานชิ้นนี้มันก็จะร้อยเรียงและ ต่อจากงานของกฤษฮะ
ค่ะ
ที่เป็นเรื่องเกี่ยวโยงกับพุทธศาสนาครับ
อือฮึ
ฮะอันชิ้นนี้ก็เป็นผมทำเรื่องเกี่ยวกับพระเจ้าในภัทรกัป
ค่ะ
คือกัปนี้ที่มีพระเจ้าห้าองค์
อือฮึ
ฉะนั้นในชิ้นนี้ผมใช้ช้างสีทองที่กำลัง
ค่ะ
อยู่ในวิมานเหมือนพระโพธิสัตว์อยู่ในชั้นดุสิตซึ่งกำลังรอจะเสด็จลงมาเป็นพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้บนโลกนี่ฮะครับ
ค่ะ อือฮึ
งานก็จะพยายามที่จะ นอกจากศิลปินแต่ละคนเอาเรื่องเนื้อหามาเชื่อมโยงกันแล้ว ในส่วนหนึ่งผมก็ถือว่างานชิ้นนี้เป็นงานที่เราทำจากงานที่อยู่ในเคยอยู่ในภาพเขียนของเรา
ค่ะ
มันก็จะทำให้ เป็นงานศิลปะที่มันมีความหลากหลายในตัวเองทั้งเทคนิคทั้งรูปแบบที่ไม่เหมือนงานประติมากรรมที่เราเคยเห็นเป็นเรื่องของ
ค่ะ
aesthetic form อะไรทั้งหลายครับ
ค่ะ
ตรงนี้ขอพูดนิดหนึ่งคือในฐานะในมุมมองของภัณฑารักษ์คิดว่าชิ้นนี้เป็นชิ้นสำคัญของอาจารย์ปัญญา
ค่ะ
ครับ
ตรงที่ว่า ชิ้นนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นครั้งแรกด้วยงานจิตรกรรมสีฝุ่น
สีฝุ่น
ฮะครับ
ในเกือบยุคเกือบ40 ปีแล้วตอนนั้นอาจารย์เรียนอยู่ปีอะไรผมจำไม่ได้แต่ปี
ครับ ฮะ
ค่ะ
ท้ายๆใกล้จะจบแล้ว
ครับ
เป็นงานจิตรกรรมสีฝุ่นที่พูดถึงเรื่อง พระ สุบินนิมิต
ครับ
ขององค์พระ สิริมหามายา
ค่ะ
ฮะ
ก็คือพระมารดาของพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็ที่โดดเด่นก็คือว่า
พระเจ้า
หลังจากนั้นเกือบ40 ปีเนี่ย
ค่ะ
ตัวของศิลปินเนี่ยได้เห็น แล้วก็จากงานจิตรกรรมเนี่ย แล้วก็แบบว่า transfer ออกมาถ่ายทอดออกมาเป็นงาน3มิติขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
ในขณะเมื่อเราเห็นงาน3มิติชิ้นนี้แล้วเนี่ยจาก3มิติเนี่ยก็กระโจนกลับไปเป็นงานภาพพิมพ์
อืม
ฮะครับ
คือเป็นงานที่ผมคิดว่าเป็นชิ้นที่สำคัญที่ศิลปินมีแนวความคิดที่เรียกว่าเห็นงานที่เป็นจิตรกรรมแล้วก็
ค่ะ ประติมากรรมแล้วก็ภาพพิมพ์
พิมพ์ฮะแล้วก็เราจะเห็นว่าหลังๆเนี่ยศิลปินจะใช้ในเรื่องของการที่เรียกว่าการที่
ครับครับฮะ
มองงานจากจิตรกรรมไปสู่ประติมากรรม
ประติมากรรม
ครับ
แล้วประติมากรรมเนี่ยก็กลับไปเป็นงาน
มางานจิตรกรรม สองพี่
วัสดุหรืออะไรต่างๆซึ่งผมว่าน่าตรงชิ้นนี้น่าจะเป็นข้อต่อชิ้นที่สำคัญ
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ผมเลือกชิ้นแรกเลยที่จะเอาไปที่เวนิสเลยครับผม
ค่ะ
ครับ
พี่หน่องคะโยว่ามันไม่พอแล้วล่ะ แต่เดี๋ยวในสัปดาห์หน้าเนี่ยไปกับโยต่อได้ไหมคะโยเชื่อว่าอีกหลายๆคนคงอยากจะเห็นงานแบบว่าจริงๆแต่เสียดายว่าเวลาของเราวันนี้หมดแล้วนะคะแต่ในสัปดาห์หน้านะคะต้องมาติดตามนะคะรายการ
ครับ
Guest Star Art Show กันต่อนะคะ
ครับ
ในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราค่ะบริษัท Cathay Alliance ค่ะขอขอบคุณสี Artistic ค่ะขอขอบคุณมันดาดีเดอะเฮอริเทจค่ะขอขอบคุณค่ะชมพูใจดี กรอบรูปนะคะ และต้องขอขอบคุณ Maddot Art Space ด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะ คลิกไลค์แฟนเพจของรายการ Great Star Art Show และ Great StarsArtMerit ด้วยนะคะ วันนี้นะคะโยและทีมงานคงต้องลาไปก่อนแต่ว่าอย่าลืมติดตามเราต่อไปได้ในสัปดาห์หน้านะคะ ทางช่อง 9 McotHD แห่งนี้ค่ะ วันนี้คงต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ